ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ครับ
อันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้ว
เดี๋ยวผมลงช่องผมให้ด้วย
ได้ครับอย่าง Falken สัปดาห์ที่เท่าไหร่22
โอเค ยาง Falken ปี23 24 เฮ้ย 24ด้วยเหรอ
24ครับปี 24 24ครับปี24
โอ้ย
สี่เส้นเลยครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เฉพาะแม็กก็เป็นหมื่น
แม็กเป็นหมื่นแม็กประมาณ10,000
แถมอะไรนะโช้
โช้ค Silver
ค Silver ตัดปรับเกลียวอีก
ใช่ครับ Silver
สี่ต้น
สี่ต้น
สี่ต้นราคาเท่าไหร่พี่
หมื่น 14,000 15,000เนี่ย
14,500
ใช่
แถ
12,000นะของแท้12,000
มอะไรนะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ใหม่
อ่ะเดี๋ยวเปิด ขออนุญาตนะครับ พี่ชื่ออะไรนะ
โอ้ครับ
อาพิโก้ขออนุญาตถ่ายลงช่องหน่อย
ครับได้ครับ
จะ ครับพี่โก้โอเค นะ นี่มารบกวนพี่โก้นะครับ เขาเรียกว่า ซื้อได้ครับแต่ว่าอย่าให้เมียรู้
นะครับแบต
สิ่งที่พี่โก้ทำก็คือหนึ่งเปลี่ยนโช้คปรับ
อ่าครับเดียว
16ระดับอ่ะพี่หรือ32ไม่รู้เนาะ
ผมจำไม่ได้แล้ว16มั้ง
แต่ปรับได้เนาะหน้าหลัง
ปรับได้ปรับได้ครับหน้าหลังหน้าหลังเลยครับหน้าหลังเลย
หน้าหลังเลยพี่ โอเคนะครับ อันนี้ข้างหน้านะข้างหน้าเป็นงี้
ข้างหน้าใช่ข้างหลังปรับ
เดี๋ยววิธีการปรับข้างหลังดูโช้ค Silver นะครับทำไงก็รุ่นนี้มันพับเบาะได้
อ่า ปรับตรงนี้ครับ
อุ้ย มองไม่เห็น
หาก่อนแต่ว่านี่มันอยู่ข้างในครับ
ล้ออยู่ โอเค
ครับ ปรับได้
ได้ตรงไหนพี่
อ่า ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ช่องนี้
โอเค
นี่อยู่ช่องนี้ครับเห็นหัวไหมฮะ
ปรับ
เห็นหัวไหมเห็นหัว
หัวจ้อยนะพี่ใช่ป่ะ
หัวโช้คครับ เนี่ยหัวดำๆเนี่ย
ได้
เห็นไหม
โอเคปรับสิปรับระดับได้โหเฉพาะ
เนี่ยครับ
โช้คไอ้แม็กก็ยางก็20,000หนึ่งมั้งพี่
ใช่ใช่
มาพี่เนาะ
ใช่ใช่
นี่ดู พี่เขาคือ พี่เขาเล่นทะเบียนด้วยนะ
ครับครับ ท่อผุนะครับท่อเดิมเดิมเดิมเลย ควรจะเก็บเอาไว้ท่อเดิมหาไม่ได้แล้ว
ใช่ เสียดายที่มันไม่ใช่แม็กเดิมเนาะ
เอาใช่แม็กเดิมใช่แม็กเดิมมีแต่ท่อ
แล้ว ยางอะไร
ยาอะไหล่เดิม
ผมก็ไอ้คันแดงก็ไม่น่าขาย
อ๋อก็แดงเป็นแม็กเดิมนี่
แม็กเดิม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 เขาหากันอะ
เดิมเดิมเลย อืม
นะครับ โดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปก็แห้ง แห้งๆเลยนะ แห้งๆเลยอะเนี่ย มันจะซื้อตรงโช้คนี่แหละ โดยทั่วไปนี่แห้งมากแต่คันนี้ไม่มี power นะครับโนบิโก้เนาะ
ใช่ครับไม่ power ครับพอเยอะพอเยอะ
เนี่ย อันน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ทันค่ะ
ฮะ
ทัน
ทันนะ
น้องทัน
น้องทันเดี๋ยวออกช่องพี่ด้วยช่องพี่เล็ก
<laughs>
ๆ มีปัญหาอะไรอื่นอื่นไหมพี่
ไม่มีนะครับ
มะนงมะน้ำอะไรลูกด้วยพี่พี่โก้
ไม่มีครับไม่มีครับ ขับอยู่ขับต่างจังหวัดปกติ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับขับไปกาญจนบุรี
ครับ
ไปกลับปกติไม่มีอะไร
อ๋อพี่คนเป็นการเหรอ
ใช่ครับประมาณการครับ
อำเภออะไรพี่อำเภออะไร
นมทวนครับ
อ๋อพนมทวนโอเคครับ
ใช่
รถเดิมๆเนี่ย
เดิม
เดิมๆอีกคันแดงตรงนี้
โตโยต้า
เขาทำมาแล้วพี่แต่เนี้ยเดิมๆเลย ต้องมีโลโก้โตโยต้านะครับ โหคันนี้แห้งมาก ก็เครื่องอาจจะต้อง อันนี้มันคงจะ อาจจะมีรั่วๆบ้างนะพี่เนาะถูกป่ะ
ใช่ครับก็มีบ้าง
มันก็เลย ออกมาเป็น
มีรอยเก่า
อ๋อนี่รอยเก่าใช่ไหมพี่
น่าจะเป็นรอยเก่าอ่ะ
โอเค แบตก็เพิ่งเปลี่ยนได้ ปีนี้ป่ะพี่หรือ
ไปผมจำไม่ได้
แต่ใหม่ใช่ไหมพี่
ไม่ครับไม่เดี๋ยวนะวันที่ไหนผมดูวันที่ก่อน
โอเค นี่ ก็น่าจะเป็น
เดือน เดือนอะไร ไม่ตอบเลย
เขาไม่ตอบไว้พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่
เดือน
แต่ 3K แบตเตอรี่ก็ยังก็แพงอยู่เนาะ
ครับ ใหม่ครับไม่ถึงปีแน่นอน
โอเคครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็น เดิมๆ
เดิม เดิมหมด
เดิมหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยเดิมๆสายคอยหัวเทียนเดิม ไอ้คันนั้นผมต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยอะเปลี่ยนหัวฉีดด้วย
อืม
คอยเดิมไปอย่างเงี้ยเดิมเดิมเดิม หัวฉีดก็ยังเดิมหมดเลยทุกอย่างเพจก็ยังเดิมอยู่เลยพี่
ใช่ใช่
เพจเป็น CAG เนาะ CAG
ใช่ CGE ใช่
นะครับ มันเป็น ตัวเลข
ใช่
ครับ
ถัง
ตรงนี้แหละที่
โชคเหรอ่ะ
โชคเหรอพี่ แล้วก็แม็กน่าจะเป็นพวก เลนโซ่ป่ะพี่หรือผมไม่รู้นะ
งานไต้หวันมั้งนะ
แต่ว่าได้แบบนี้เดี๋ยวนี้มันเราไม่ต้องใช้ขนาดนั้นพี่เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าของแท้มันขอบ15 10 15
95
ใช่ใช่น่าขอบ15 15ครับ15
15 15
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูภายในรถนะครับภายในรถก็ ตอนนี้ โหเดิมจัดอะ มีนี่ด้วยนะครับ
บางทีผมใส่นั่นเพิ่ม
มี
<laughs> ที่วางแก้ว
ใช่ อันนี้ก็พันกว่าบาทแล้วเนาะ
ที่วางแก้ว
ครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยน
ใช่
อุปกรณ์พวกมาตรวัดเมื่อกี้ขึ้นครบหมดเลยนะครับ แต่มันไม่มี power นะเพราะว่ามันเป็นรถเดิม
ใช่ครับรุ่นนี้ power
ใช่ไหมพี่โก้เนาะ
ใช่ครับรุ่นนี้ไม่มี power
ครับ สวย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 เดี๋ยว แฟนต้องอยากเห็นแน่เลยพี่ เดี๋ยวนะ ขอถ่ายรูปไปหน่อย ดูหลังคา หลังคาก็ปกตินะครับหลังคา โหคันนี้ ถือว่าสวยมากเลยพี่
แห้งๆเดิม
ถ้าผมไปซื้อทำไงเนี่ย
ๆฮะ
ถ้าผมไปซื้อทำยังไงเนี่ย
ไปซื้อหรือไม่ซื้อ
ถ้าผมไปซื้อผมก็เสียดายดิผมต้องซื้อดิถือว่า
อ๋ อต้องซื้อใช่ไหม
สวยๆก่อน ซื้อไม่ซื้อไม่รู้แต่ขอ
ขอลงคอนเทนต์ก่อน
ทำคอนเทนต์
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ขอลงช่องไว้นะ
ได้ได้
ถ้าผมไปซื้อ คนดูช่องก็บอกเลยราคานี้
อืม
มาแน่นอนพี่
อืม
เพราะเขาดู แล้วช่องผมก็พอมีคนดูอยู่
อืมใช่ผมยังดูเลย
เหรอ
ใช่ใช่ <laughs> เพราะผมก็อยู่ในกลุ่มโดเรมอนอยู่ครับ
ถ้า อ๋อครับ
ใช่
แต่พี่นั่น คือพี่เป็นคนเล่นรถด้วยพี่ไม่เสียดายเหรอ
เสียดายครับเสียดาย
เอาตรงๆเลยพี่
เสียดายครับ
ใช่ปะ
เสียดายเสียดายเสียดาย
มันแห้งนะพี่
ใช่ไงเสียดายแต่ มันเยอะหลายคันนี้เก็บดูแลแล้วมันเสียดายอ่ะเรามาจอดเฉย
ใช่โหแต่พี่โก้เพียบรถพี่โก้เพียบเลยฮะ
ๆเสียดาย
AE
AE 111 AE 100
11แจ๊สอีกไหมเนาะ
ใช่แจคันนี้
หลายคันเลยครับใครมาดูได้นะที่
ได้ครับสนใจทะเบียนก็ติดต่อได้
พี่มีตัวพี่จะมีตัวอย่างมาให้ดูไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เลย
ทะเบียนอะไรหมายถึงว่าทะเบียนใช่ไหม
ตัวอย่างทะเบียนสวยๆผมจะโปรโมทให้พี่มีไหม
อ๋อนี่ครับทะเบียนเนี่ย9996ได้ของผม
อันนี้อย่างทะเบียนเนาะ ทะเบียน4,000เนาะ
ปยกลาง
ครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูท้ายรถด้วย นี่ทะเบียน
ทะเบียนของคันนี้
ทะเบียนคันนี้เป็นคันนี้
ใช่เป็นคันนี้
ทะเบียนนี่แพงกว่ารถ
ใช่ครับรถใช่
จริงเหรอพี่
เลยมังกร
ปีมังกรเขา
ไปถึงว่า789แต่ละ798ถ้า789ราคาเกือบล้าน ใช่789 เกือบล้านใช่ครับ789เกือบล้านแต่อันเนี้ยหลักแสนไม่ถึงแสนเกือบแสน
สามตัวนี่นะ แล้ว
98
ถ้าจะเป็น69อ่ะพี่แพงไหม
แพง69สองตัวนะแพงแพงเป็นแสนเหมือนกัน
แพงไหมพี่ โอ้โห คือในกลุ่มเนี่ยเขารู้เลย
ใช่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 มีผลรวมด้วยผลรวมนี่ได้ด้วยไงผลรวม32อะไรเงี้ยมันผลรวม24 32 36
อ๋อ ซึ่งพี่โก้เขาก็ไม่ยอมแถมผมในนี้
40 อ๋อไม่ไหว
นะครับให้ดูไหนๆก็เปิดแล้วให้ดูข้างท้าย
<laughs> นะครับเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นแม็กเดิมของเขานะครับ ที่หลายคนหาอยู่ แล้วก็แห้งๆแบบนี้เลยเนาะ สวยครับสวย สวยเดี๋ยว ได้พี่โก้ สวยจริงอะ
รถน้อยรถน้อย
สวยไหมน้องทันสวยไหม
ไม่รู้
น้องทันบอกรถแรงคันนี้ใช่ป่ะ
รถแรงรถแรง
รถแรงรถแรงรถแรง
โก้น่ารักด้วยก็ต้อง โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในก่อน พี่ก็ขออนุญาตดึงกุญแจหน่อยพี่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมให้
นี่ครับ
ขอบคุณครับ ลองสตาร์ทเล่นดู
เดี๋ยวเช็คเกียร์นะ
ได้โอเคเข้าใจนะเข้าใจพี่เข้าใจ ครับ มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ถึงเดียวติดหรือเปล่า ครับเป็นประตู โอ้โหอันนี้ ความร้อนนิ่งเลยอะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ
เย็นเฉียบ
เดี๋ยวให้เขาดูว่าทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับเนี่ยอันดับแรกคือปิดไฟก่อนนี่ โอเคนะครับก็มี เหมือนเดิมเนาะก็มี แรงดันน้ำมันเครื่องวัดแบตเตอรี่ วัดน้ำมันความเร็ววัดรอบความร้อนนะครับขึ้นหมดเลย แล้วก็คอนโซลดีมากเลยโอ้ยโก้ผมเสียดายอะ
ฮะ
เสียดายแทนนะพี่ดูภายในดิ
ไม่ใช่กับเดิมๆไงครับ
โอ้โหนี่ขนาดรถตากแดดนะ
ใช่ตากแดดตลอด
นี่ ดูเดิมอะ เดิมหมดเลยอะ คือที่เสียดายด้วยก็คือเรื่องโช้คแบตเตอรี่ แล้วก็อะไรพี่
โชว์แบตเตอรี่ยางแม็ก
ยางแม็ก
ใช่ครับ
เฉพาะ 3-4 อย่างก็ผมว่าได้30,000 กว่าป่ะ
ประมาณ 30,000กว่านะ
ถึงไหม
<laughs> ใช่
เกินราคารถนะจะถึงราคารถนะ โอ้โหและ แต่ผมก็อาจจะต้องไปลุ้นเรื่องเครื่องเนอะพี่เนาะ
อ่าฮะ
เครื่องก็ตามสภาพอะ
ใช่ครับ
แต่ยอมรับสภาพไอ้คันแดงไอ้คันแดงผม โตไป12,000อะ
อืมเครื่องอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เครื่องเดียว
อืม
แต่เฉพาะระบบไฟอย่างเดียวพี่เนี่ย
ออกไฟอย่างเดียวด้วย
ระบบไฟสายหัวเทียน2,700หัวเทียน 1,600หัวฉีด2,000
อืม
แล้วก็ ไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าเนี่ยน้ำมันเครื่องอีก 2,000ผมเปลี่ยนแบบนี้เลยพี่
เครื่องอ่ะ อืม
แต่เครื่องเขาดีเครื่องคันนั้นดีเครื่องนี้เครื่องนี้ก็ดีนะพี่เนาะ
ครับ
อาจจะดูเรื่อง ทั่วไป เนี่ยสายเก้าพี่เขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่วิ่งถึงพันยังไม่รู้ถึงพันไหม
หรือ เกือบพี่เนี่ยอีก 9,100 กิโลนู่นประมาณนั้น โหสวยนะครับ สวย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 
ไม่เดิม
ผมอะไรเดิมครับผมเดิมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่เป็น power นะครับ <laughs> เพราะว่า
เยอะ ใช่ใช่
รถรุ่นนี้ถ้า ออกมาจากโรงงานต้องเป็น power
เพาเยอร์ถูกต้องครับ
ถ้า power คือไปติดเองพี่เนาะถูกป่ะ
ใช่ถูกต้องไม่เปลี่ยนทำเอง
เมื่อกี้ลองขับดูแล้วก็นิ่งดีนิ่งดีใช้ได้ครับ
ใช่ครับ
ก็ นิ่งยังดีอยู่นะครับ พี่โก้ขายประมาณราคาประมาณ บอกราคาในช่องผมได้ไหม
อ๋อได้ครับก็ห้ากว่าครับอืม
5 กว่านะครับ
ไม่ข้ามไม่ข้ามหก ไม่ข้ามหกครับ
5 กว่านะครับ
ห้ากว่าไม่ข้ามหก
5 กว่านี่พี่โก้เขาเผื่อให้ผมด้วยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เผื่อไปต่อเนี่ย
ไม่ต่อ
5 กว่าเนาะเพราะ
อ่า
5 กว่าก็ โอเคอยู่เนาะเนี่ย68อ๋อไออันนี้ก็หมดพอดีไหมเนาะ
ใช่ครับแต่เปลี่ยนทะเบียนมาหลายทะเบียนแล้วคันนี้ใส่
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าเอาพี่เดี๋ยวพี่ดูแลให้ใช่ไหมพี่
ได้ก็ได้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยว
เพราะตอนแรกเข้าใจยังไม่หมดไงเดี๋ยวหมดเดี๋ยวทำให้
อ๋อครับ
ครับ ไม่มีปัญหา
โหแต่ไม่ได้798นะพี่789 แล้วมี
โอ้ไม่ได้ครับ498ไม่ได้
แล้วมันจะได้ทะเบียนเลขไหนพี่
ทะเบียนเลขไหนเลยฮะทะเบียนเลขสุก
โอ้โห ตอนนี้เป็นอะไรหนึ่งอะไรไม่รู้
หกหกขอไข่อะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้หกขอไข่อะไรไม่รู้
หก หก เออ แต่เป็นทะเบียนกรุงเทพเนาะโอเค
ใช่เป็นกรุงเทพครับเป็นกรุงเทพหกขอไข่อะไร
หรือพี่โก้มีถูกไหมเผื่อถ้าเราซื้อกันอะไรเงี้ยเผื่อ
ไปถึงว่าเลขทะเบียนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ชอบเลขอะไรบ้างครับ
อะไรก็ได้พี่
ตอนนี้มีหมวด9798ก็มี
นะครับ
ครับ9798เป็นป้ายหมวดใหม่แล้วครับหมวดใหม่
ราคาเท่าไหร่พี่
ก็มา20,000
เอาโอเคโอเค
ประมาณ 20,000
มีพวกหลักร้อยไหมหลักพันมีไหม
ไม่มี <laughs> ตอนนี้ไม่มีไม่มีเลย
<laughs> บอกเสียเวลาคุยมึง
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
<laughs> เสียเวลาคุย
ไม่มีหมื่นกว่าขึ้น
เขาคุยพี่โก้เขาคุยที่หมื่นขึ้นนะ
อ่าใช่ครับ
กับแสนแสนขึ้นด้วยนะโอเค
อ่าใช่ใช่แสนกว่า
โอ้สุดยอดพี่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็โดยรวมนะครับก็ดีครับนี่ขออนุญาตนะเป็นฟัง เนี่ยวันนี้ก็ให้ดูแบบเรียวๆเนาะ ไม่คิดจะมาถ่ายเลยแต่แรกคิดจะมาดูรถก่อน
ดูอย่างเดียว
แล้วขออนุญาตมาถ่ายไง
อ๋อ
แต่ว่าก็ถ่ายเก็บ คือถ้าถ่าย ก็จะซื้อแล้วพี่ผมก็จะเป็นเหมือนคันแดงแหละ
อ๋อเพื่อนแดงใช่ไหม
ใช่ใช่มันสวยอ่ะ มันเดิมสีขาวผมก็หาอยู่สีขาวพี่
หน่อย
ได้พี่เดี๋ยวราคาแล้วเดี๋ยวผมขอคุยราคากับพี่โก้เนาะ ได้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็รอลุ้นกันว่าเราจะได้ขับบ้านหรือเปล่า แต่ไงก็ต้องรอวันอื่นอยู่ดีเพราะว่าวันนี้ยังเอาไปไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ทะเบียน
ต้องรอเรื่องทะเบียนเรื่องอะไรนะพรบภาษี
ใช่ใช่ ภาษี อ่าใช่ สามห่วงมี ตองหนึ่ง
ครับ
ตองหนึ่งก็เมื่อกี้ว่าพรุ่งนี้จะมาเอา
อ๋อพรุ่งนี้มาเอาใช่ไหมพี่
ใช่
ตอนหนึ่งนี่พี่ขายประมาณเท่าไหร่พี่
ตั้งว่า39,000ครับก็ต่อรองได้
โอ้โหพี่ผมขอราคานั้นได้ไหม
โอ้ยคันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้เลยคันนี้ผมมาก็โอ้ยห้ากว่าแล้วคันเนี้ย
โอ้โห
จริงซื้อมาจากเชียงใหม่ห้ากว่าจะซื้อมาเก็บเอง
พี่ซื้อมานานยังเนี่ย
ซื้อมาปีกว่าแล้ว
ปีกว่าสีขาวด้วยเนาะ
ก็ตอนมา
ครับ
เจ้าของต่อทะเบียนให้จำได้
โอเคโอเคอันนี้ผมขออนุญาตถ่ายนี่นะ
ได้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 
ดีผมจะเอาไปลงช่องผมด้วย
อ๋อมีช่องอะไรครับ
MOTO9 MOTO9 พี่เพราะว่า
อ๋ อ
ส่วนใหญ่ที่ผมจะซื้อผมจะลงไว้ก่อน
อ๋อ
ว่าวันนี้ไปดูรถ แบบนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ย ผมขายคันสีแดงไปแต่ผมชอบสีขาวพี่ ผมก็หาสีขาวอยู่สีแดงผม
อืม GTI สีขาวไอสีแดงเหรอครับ
ใช่ของผมนะที่เพิ่งขายไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ผมเห็นใช่
สองอาทิตย์
ทะเบียนภูเก็ตปะ
ใช่ใช่92แหละ
92ใช่ไหม
ใช่
ผมเล็งแต่คันนั้นอะเล็งแต่เจ้าของอยู่ภูเก็ตอะเล็งจะซื้อแล้ว
โอ้ยาพี่ใหญ่
มันสีแดงไงผมก็
ใช่
เห็นอ๋อเห็นพี่ลงช่องมอสอยู่นี่เอ้ยลงช่องทำอยู่นี่
นั่นแหละ
เห็นลงช่องไปอู่อะไรอะผมเห็นอยู่
ผมเองผมเอง
อ๋อเหรออ๋อ
ผมเองพี่ผมเอง
ผมว่าอ๋อ คันนี้มาอยู่กรุงเทพวันนี้ว่าอ๋อตอนนั้นดูอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่
92ได้จำได้เพราะผมเล่นทะเบียนไงผมก็เล็งอยู่ทะเบียนภูเก็ต92อยู่ผมดูในช่อง YouTube อยู่
แต่ ใช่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 นี่ไง
แต่ผมไม่รู้เป็นพี่ไง
นี่จุดตามต่อเจอคันนี้เลยนี่
โชคดีจัด ได้เจอ
ไม่ ถ้าโล่งๆจะเหยียบยาวๆหน่อย
อะไรพี่
โล่ง
ผมว่าจะมาต่อขอต่อราคาพี่หน่อยเนี่ย
ติดแสง
โอ้ตามที่ตกลงครับผมก็ลงสุดแล้วเนี่ย
ได้ไหมนะแต่ พี่ใจดีนะ
ใจดีก็แรงกันลงให้สุดแล้วใจดีแล้วสุดแล้ว
<laughs> เนาะ ได้ออกช่องดีกว่า
อ่า
เอาช่องดีกว่านี่เลย ใช้มือถือถ่ายนี่แหละธรรมดา
ก็เปลี่ยนใหม่หมดอะเปลี่ยนใหม่ก็ยางสี่เส้นก็หมื่นนิดๆแม็กก็หมื่นหน่อยๆเป็นแม็กกล้วยแล้วจะเอาแม็กกล้วยแม็กแท้ไม่ไหวแม็กแท้3-4
อืม อ๋อครับ
หมื่นไม่ไหวครับ
พัฒนาเป้เหรอพี่
เออตอนนั้นเว้ย ผมจะอย่างนั้นเลยไงแบบโอ้ยไม่ไหววะ
อืมเดี๋ยวไปรีวิวให้
ว้าว
โอ้โหพี่นี่ครับ
โอ้ ยรถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง
ซิ่งนะเนี่ย
ไม่ใช่ ก็ รถแรงก็ต้องหน่อย <laughs> โชว์ศักยภาพเลย
ก็รถซิ่งนั่นแหละ
มันหนัก
เหยียบเหยียบ ถ้าเหยียบทางไกลพี่ก็เหยียบได้ ก็คง
120ประมาณเนี้ยครับผมไม่กล้าเหยียบ
เนาะ เพราะช่วงล่างมันอาจจะมีปัญหานิดนึงก็อาจจะ
แต่ช่วงล่างไปทำก็ดีขึ้นเยอะเลยครับหนึบหนึบ
ต้อง ใช่ไหมพี่
เหรอ
นี่ครับกัน ขับรถ GTI
GI
GTI GTI สีขาวด้วยนะ
สีขาวด้วย
อ๋อ GTI แท้เนี่ยจกแท้
จกแท้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผมว่านะเนี่ยจกเขียวๆอย่างเงี้ย ให้มันเถอะพี่แต่
โอ้ยโยกหน่อย
เออ โอ้แสงแดดว้า
โอ้โห
ว้าวซิ่ง
GTI ครับ ขึ้นเอาขึ้นนะลงได้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อมันปรับความแข็งเฉยๆครับไม่ได้ปรับความสูง
อ๋อความสูงคือฟิก
ใช่แต่ไปปรับต้องให้ช่างปรับหมายถึงปรับเกลียวได้ความสูงปรับได้แต่หมายถึงเราปรับเองอ่ะปรับทำให้มันสูงใช่
อ๋อเอา ปรับเองไม่ได้คือเราปรับได้แค่ความหนืดความนุ่ม
ใช่ แต่ถ้าจะปรับให้มันสูงสูงขึ้นอ่ะต้องไปให้ช่างปรับ
โอเคโอเค
อ่า ปรับเกลียวครับปรับเกลียว
ได้
เกลียวเครื่องมือปรับ
เดี๋ยวก็ต้องนี้ผมจะจองพี่โก้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว นับมันอีกทีนะพี่เนาะ
ได้เอาให้มัน
อุ้ย
ซิ่งซิ่งได้หน่อยก็เลยใส่โช้คแอสช็อตโช้ค กับยางใหม่มา
โหโอเคแล้วพี่คันนี้ คือรถโทษขอถ่ายรถมีประวัติพี่โก้
ครับ ประวัติครับประวัติดี นี่ผมก็ซื้อสติ๊กเกอร์เตรียมไว้นะ ไว้จะทำสีไงสติ๊กเกอร์ซื้อไว้แล้ว
โอเค พี่ต้องแถมให้ผมแหละ
แต่ไม่ได้ทำแล้วไม่ทำ
พี่ต้องแถมให้ผมแหละเพราะนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ต้องไปดูก่อน
มีอะไรซื้อเก็บไว้ไหมพี่มีไหม
เก็บอะไร ไม่มีแล้วครับมีสติ๊กเกอร์ไม่มีแล้วแค่นั้นนะครับ
แล้ว
แต่ไม่มีอะไรแล้ว
ได้เดี๋ยว พี่โก้ดูแลเรื่อง
เรื่องภาษีให้
ภาษีให้เนาะ
ได้ได้ได้
ครับมันถ่ายเร็วๆนะวันนี้เราไม่ได้เตรียมเลยนะ
อ่าไม่เตรียมครับดู
เราไม่เตรียมนะ
ดูภาษีผมพลาดเองผมไม่ดูเองเดี๋ยวผมให้
ขายไป4 วันเองพี่ 4-5 วันเอง
ใช่ใช่
โอ้เราก็มาเอาวันอีกวันแล้วกันเนาะ
ใช่
รอเรื่องทะเบียนก็คงมาอาทิตย์กว่าไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
2-3 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้พี่
ครับ
จ่ายตังค์เรียบร้อยเรามาดู ค่าจองเรียบร้อยเรามาดู ความเดิมนะครับ ระดับพี่โก้แล้วไม่พลาดแน่นอน อันนี้มีเล็กน้อยอ่ะเล็กน้อย นิดนึง คันนี้พอมีมาบ้างเนาะ หน่อยนึงไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรพี่เรื่องซีเรียส
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง โหรถกี่สิบปี
นี่ ใช่นี่ไง
อ่านี่รอย
นี่ ไม่เป็นไรพี่บาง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  บางนะครับ โอเคเดี๋ยวได้สติ๊กเกอร์แถม
นี่ก็แถม
ดูความสวยงามนะครับได้กลับบ้านอีกประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เจอกันยังไงคุยราคากันโก้ก่อนนะครับเดี๋ยวไงก็ติดตาม EP 2นะ นี่ นะพี่โก้ครับ
ครับ
พี่โก้น้องทางคงจะลดราคาให้ ให้พี่ให้ลุงนะโอเคได้ครับได้ครับครับ
ครับครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวใครสนใจรถ
สนใจ
ติดต่อพี่โก้ที่เบอร์ไหนฮะ
096ครับ
ครับ
5429798ครับ
อยู่แถว รามอินทรา
ใช่วัชรพลครับถนอมมิตรครับ
วัชรพลเนาะใกล้ๆเลยอ่ะพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ใช่
พี่โก้มีเรื่องทะเบียนนะมีเรื่องรถหลายคันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับติดต่อ
แล้ว คันนี้ก็สภาพดีนะครับแต่คงไม่น่าจะรอดผมอะชัวร์ๆ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับครับ
ครับ